แนะนำส่งเสริมการลดต้นทุนโดยผลิตปุ๋ยใช้เองในสหกรณ์เกษตรอินทรีย์พิบูลมังสาหารจำกัด ปุ๋ยนับว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการปลูกพืชทุกชนิด ปัจจุบันมีราคาสูงมาก ส่งผลให้เกษตรกรมีต้นทุนในการปลูกพืชที่สูงขึ้น สหกรณ์เกษตรอินทรีย์พิบูลมังสาหารจำกัด เป็นสหกรณ์ประเภทสหกรณ์การเกษตร สมาชิกสหกรณ์ส่วนใหญ่มีอาชีพปลูกมันสำปะหลังเป็นหลัก ในปีที่ผ่านมาเพื่อช่วยเหลือสมาชิกให้มีต้นทุนการผลิตลดลง สหกรณ์ส่งเสริมสมาชิกให้ผลิตปุ๋ยใช้เองในสหกรณ์ ซึ่งช่วยให้สมาชิกแต่ละรายมีต้นทุนการผลิตลดลงไร่ละประมาณ แปดร้อย บาท เพื่อเตรียมความพร้อมในการผลิตมันสำปะหลังในปี สองห้าหกห้า เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ห้า ได้แนะนำให้คณะกรรมการดำเนินการของสหกรณ์สำรวจความต้องการใช้ปุ๋ยของสมาชิก และวางแผนผลิตปุ๋ยให้ตรงกับความต้องการ ซึ่งจะช่วยให้สหกรณ์ไม่มีปุ๋ยค้างสต็อก และช่วยลดต้นทุนการผลิตของสมาชิกได้อีกด้วย